superjig 60 กรัมอุ้ยนี่ไงอือหือเป็นไง เป็นไหนเป็นไหน มา superjig 60 กรัม พี่เบ็ดนะ ปล่อยจมถึงพื้นนะครับ ปล่อยให้จมถึงพื้นเลย โอ้โหแรงดีเว้ยตัวนี้
หวานนะครับ
อ๋อ อันนี้ปล่อยรอจมนะครับ ดูปลาตัวนี้กัน ว้าวุ่นดีจังเลย มันต้องแบบนี้ ขึ้นมาแล้วกระมงไหม
มงครับผม
กระมงกระมงนู่นนะทุกคนกระมง
หยดเด้อ
อุ้ยยกเลยเหรอโหสุดยอด โอ้ไม่ธรรมดาแล้วนี่ครับ เจ้าของปลานี่ เดี๋ยวเรือของเราของน้าเบียร์มาถึงพื้นแล้วซับ ปล่อยลงไปต่อ
อะไรคนเดียวนะ
ถึงพื้นแล้วซับ เอา เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย เอาให้ยับ เอาให้ยับครับผม ต้องงัดแนวนี้ มา เอ้ยทำไมของผมสายไปนู่นแล้วอะ
ปล่อยไปถึงพื้นไม่ใช่เหรอ
ปล่อยถึงพื้นเลยทำไมสายไปทางนู้นอะ
ไม่เข้าลึกเหรอป๋า น่าจะคล้องกับคันนู้นครับระเบียบ
ฮะ อ๋อ มาตัวหนึ่งครับ
ติดเบ็ดก่อน จะลอก ติดเบ็ดก่อน โตมา ต้นกูนอนอย่างเดียวเลย ใส่ชุดคนไข้แล้ว
ขึ้นยัง ขึ้นยัง ขึ้นมา
ขึ้นก่อนแล้วโตมาแล้ว
ขึ้นมา ขึ้นมาลูก ขึ้นมาลูกอึ๊บ ขึ้นมา ไต่ครับ ช่วยหน่อย นี่ขึ้นมาแล้ว โอ้หลุดพอดีเลย superjig ทุกคน
มานี่ไหมเนี่ย
แจ๋ว สีนี้เขาว่าหมานนะครับ
รถไฟสว่างโลกว่ามานี่ไหมเนี่ย
ดูปลาดูปลาเป็นไงเป็นไง superjig นี่